ดีนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ ลำโพง bluetooth นะครับ พอดีลำโพง bluetooth ตัวนี้นะครับมันเสีย ก็อาการมันเปิดไม่ขึ้นนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็ปกติเปิดแล้วหน้าจอมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เปิด หน้าจอไม่ขึ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวลำโพงเนี่ยมันจะมีอาการเสียอะไรนะครับ ผมจะลองทดสอบโดยการชาร์จก่อนนะครับ ก็จะนำในส่วนของการชาร์จมานะครับผมแนะนำอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ นะครับเป็นตัววัด แรงดันนะครับแรงดันก็ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นวัดแรงดันวัดกระแส แบบ USB นะครับแล้วก็เราจะวัดดูว่ามันชาร์จเข้าเปล่านะครับ ก็เลยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ ต่อเพิ่มเติมนะครับ เมื่อต่อแล้ว นะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่า แรงดันประมาณ 5.6 โวลต์นะครับกระแสชาร์จยังไม่มีนะครับผมจะลองชาร์จดูนะครับ เสียบชาร์จแล้วนะครับ ไฟชาร์จนะครับขึ้น นะครับแต่ว่า ตอนนี้กระแส 0.322 แอมป์ หรืออยู่ที่ประมาณ 320 มิลลิแอมป์นะครับกระแสชาร์จเข้านะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับชาร์จเข้า เนี่ยไม่ว่าจะเปิดหรือปิดหน้าจอมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามเช็คดูต่อไปนะครับเนี่ยเปิดปิด on off นะครับ ไม่ขึ้น ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ หรือว่าตัวลำโพงเนี่ยมีปัญหาอย่างไรนะครับมันเป็นลำโพง bluetooth นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชาร์จสักพักหนึ่ง จนกระทั่ง กระแสนะครับไม่มีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ มา ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้ ตอนนี้ตัวลำโพงตัดกระแสการชาร์จแล้วนะครับไฟชาร์จดับแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดหรือปิดก็ยังไม่ออกนะครับตอนนี้เปิดหรือปิดยังไม่ออกเลยแล้วก็ดูกระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จก็ไม่มีละเป็นศูนย์แล้วนะครับ แสดงว่าเสียแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในมันเป็นอะไรต่อนะครับ สำหรับการแกะเครื่องนะครับมันก็จะมีตัวน็อต นะครับอยู่ใต้หน้ากากตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมืองัดตัวหน้ากากออกก่อนนะครับแล้วก็ จะขันน็อตอีกทีหนึ่งนะครับ คิดว่าเจอปัญหาแล้วนะครับ ปัญหาคิดว่าน่าจะอยู่ที่สวิตช์นะครับ สังเกตดูนะครับ สวิตช์ผมปิดเปิดเนี่ย บางครั้ง เนี่ยมันจะมีติดกระพริบเป็นบางครั้ง น่าจะสวิตช์เสีย เนี่ยสวิตช์มันหลวมนะครับ ก็ คิดว่าอาการนี้น่าจะเปลี่ยนสวิตช์ใหม่แล้วน่าจะหายนะครับ ก็แค่เปลี่ยนสวิตช์ใหม่น่าจะหายแล้วนะครับ สวิตช์ที่ใช้เปิดปิดตัวนี้นะครับ มันเสียหายนะครับ เพราะว่า อาการก็คือ เมื่อกี้เห็นมันมีไฟกระพริบ หน่อยๆนะครับ แสดงว่าไอ้ตัวสวิตช์เนี่ยมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ใหม่นะครับ ได้สวิตช์ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไปใส่ ในวงจร นะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแค่ที่สวิตช์มีปัญหานะครับ นะครับ ตอนนี้ เราได้ใส่ตัว สวิตช์แทนตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ที่เหลือก็เหลือแต่บัดกรีขานะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาบัดกรีขาให้เรียบร้อย สำหรับอีกหนึ่งปัญหานะครับก็คือแบตมันมีก้อนเดียวนะครับตัวนี้แบตมันจะใช้ได้ประมาณไม่เกินชั่วโมงก็หมดละนะครับ ดังนั้นถามว่าเราแก้ปัญหายังไงนะครับผมจะทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มในส่วนของจำนวน batterry เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ซื้อมาเตรียมเพิ่มแล้วอีก2ก้อน นะครับอีก2ก้อน วิธีการก็คือเราก็จะต่อขนานมันเข้าไปนะครับ ต่อขนานตัวแบตมันเข้าไปเพื่อให้มันมีจำนวนแบตเยอะๆนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวกล่องนะครับ มันจะมีในส่วนของพื้นที่ซึ่งเดิมตัวนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเราก็สามารถใส่แบตเพิ่มขึ้นไปได้อีก2ก้อนนะครับก็คิดว่าจะวางตำแหน่งในลักษณะดังนี้นะครับ เมื่อเดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำการต่อสายเพิ่มขึ้นการต่อสายเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ในลักษณะของตัวแบตเนี่ยนะครับมันมีเพิ่มขึ้นก็จะสามารถเปิดชั่วโมงได้ยาวนานขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับในการเพิ่มแบตให้มันสามารถเปิดได้นานๆนะครับ ผมจะทำการโมโดยการเจาะตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ โดยใช้ตัว cable tie เป็นตัวรัดในส่วนของ batterry นะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยว ถ้ารัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะต่อสายจากตัว batterry ลูกนี้เข้ามาเพิ่มก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพการแปลง โดยจะใช้ ตัว เจาะนะครับซึ่งในที่นี้ผมใช้หัวแรงเจาะนะครับแล้วก็เอาตัว cable tie ร้อยอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวถ่านนะครับ ตัวถ่าน2ตัวเนี่ย ยัดใส่ในลักษณะดังนี้แล้วก็รัด cable tie เอาไว้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นที่เหลือก็จะต่อแค่เพียงสายไฟเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมก็จะเอาขั้วลบนะครับต่อกับขั้วลบ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกต่อกับขั้วบวกนะครับเนี่ยนะครับ ขั้วบวก แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะโยงสายนะครับ โยงสาย มาเข้า ในส่วนของ batterry เดิมก็คือ batterry บวกลบเดิม นะครับ ลักษณะดังนี้ บวกลบเดิม หลังจากนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็อาจจะต้องบาก ร่องนิดนึงนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย หลังจากนี้เราก็จะมีตัวลำโพง bluetooth ที่มี batterry 3 ก้อน ก็น่าจะทำให้สามารถเปิดได้นานถึง 2-3 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจากเดิมมันเปิดได้ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ประกอบกับเข้าให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับ ใช้แฟลชไดรฟ์นะ
Play by USB drive.
ตอนนี้เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ